อีหยังละบาดนี่
โอ้
ฮะ
ย ว่าสิไปในบ้าน
สิไปในบ้าน
เมีย เมียว่า ไปไสมาไสนั่นให้ขี่ขอบขอบทาง
ให้ขี่ขอบทาง
ไม่ขี่ขอบขอบทางแค่ว่าค่อยไปอยู่นี่มันเทื่อสิจักย่ำได้สิฮอด
เอา
เติมน้ำมันมาสองเทื่อแล้วบ่ทันฮอดจุดหมายอยู่นี่
โอ้ยมุนปะเตเหตุบาดนี่ข้างทาง
โอ้ย เอา ไปเข้าไปในบ้านเขาเด้อจะเข้า
ไปก็ไป ขี่รถข่างๆทางเนี่ยล่ะ รถแฮ่งหลาย
เออเออไปบ่รถดอก ไปวันจะเข้า โอ้ยจะมันกูอยากน้ำเมียเด้ เป็นห่วงกูคักแต่เนาะ ว่ากูขี่น้ำขางทาง ไปใส่มาใส่ก็ว่าให้ขี่ขางทางสิจังไรน้องบัด สิฮอดง่ายบ่ล่ะนี่ โอ้ยเนาะ หักกูคักโพดเมียนี่ โอ้ยเนาะ ยามใดล่ะสิฮอดนี่ ไปใส่มาใส่ก็บ่ฮอดง่ายดอกนี่ ข้าตะขอบทางขอบทางนี่ โอ้ยเนาะ ตาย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  เป็นยังไงล่ะ
เอา
โอ้ย โอ้ยเนาะ เออ
อีหยังละบาดนี่
โอ้
ฮะ
ย ว่าสิไปในบ้าน
สิไปในบ้าน
เมีย เมียว่า ไปใส่มาใส่นั่นให้ขี่ขอบขอบทาง
ให้ขี่ขอบทาง
ไม่ขี่ขอบขอบทางแค่ว่าค่อยไปอยู่นี่มันเทื่อสิจักย่ำได้สิฮอด
เอา
เติมน้ำมันมาสองเทื่อแล้วบ่ทันฮอดจุดหมายอยู่นี่
โอ้ยมุนปะเตเหตุบาดนี่ข้างทาง
โอ้ย เขาว่าไปไสมาไสก็ค่อยไปค่อยมาเด้อเฒ่าขี่น้ำข้างทางว่าซั่น
ทาง
แม่นก็เลยค่อยบืนมาน่ะอยู่พุ่นให้ตกขี้สีกพุ่นตัว มีบวกน้ำกล้วยนอนพร้อม
โอ้ ย หน่อย
เกือกออกลอกอยู่หั่นนั่นล้อรถน่ะ
ข้างทางมันก็ข้างทางโพดวะนะ
โอ้ย เอาเข้าไปขี่ขอบขอบมันอย่าไปขี่ในทาง มันจะไปตำหยังเขากับเขาสิมาตำเมียที่ว่า
เมียเจ้าว่า
คือหักข่อยแห้งแต่บุนี่โอ้ย ตาย
โอ้ย ข่อยกำลังมาพ้อเจ้านี่เลยบาดข้างทาง
มันยังอีกไกลปานไหนบุนี่มันสิฮอดง่ายบ่ล่ะนี่
มันก็ยังบ่ใกล้มันได้ดอกกิโลสองกิโลนี่ละไป
โอ้ยน้ำมันก็เติมอีกเทื่อนึงไปอีกก่อนสั่นโอ้
บุกไปอีกเบิ่ง เออบุกบุกไปอีกก่อนข่อยไปคุยเขาคอก่อน
ไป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 อีกก่อน โอ้ย จังไดอีกเนาะบัดนี้ สิฮอดง่ายบ่ล่ะ โอ้ยทำนี่ก็สิขอบอยู่นะ ขอบก็นี่ก็ ขี่ล่องมันป้ายางเท่านั้นแล้ว โอ้ยเนาะ ป่านนี้ ซ้ำนี่ยังไข่กว่าเก่าได้มาหันนี่ ไปก็สิบ่ได้ คือเมื่อยแห้งซะเนาะขอน้ำกินน้ำย่ายน้ำก่อน ให้น้ำ
อ้าว
ให้น้ำอยู่บ่ครับ
เสียงผู้ใดล่ะ
ให้น้ำ
ล่ะอีหยังล่ะไผ
โอ้ย
เฮ็ดอีหยังอุญูอัญญามานั่น
โอ้ย
แต่มันจะใส่ลายบุญจันทร์จะคือ
มาแตะเฮือนว่าสิเข้าไปในบ้านหมุน
มันจะว่าจะเอาเครือหยังมันจะใส่จะเอามาหยังจะเอาไปหยังในเครือนี่
ออกจากเฮือนมาเมียบอกว่าอันคอยขี่น้ำขางทางมาเด้อว่าซั่นนี่เดี๋ยวรถเขาสิชนเอาก็คอยบืนมาน้ำขางทางที่ละมนป้ามนดงมา
เอา
จักเอียงเป็นเอียงเต็มอยู่
ค่อยตัวละยั่งอยู่เนาะ
ขี่รถมาน้ำทางจะไปบนป่าอีหยัง
เอาเพิ่นว่าให้แล่นขอบขอบทางเพิ่นว่าให้แล่นน้ำทางเพิ่นว่าให้แล่นข้างทางมองหันมันก็เป็นป่าก็ได้บูป่ามาทีล่ะ
โอ้
ไอ้ตัวบ่
ยเนาะ
ตามกกยางอยู่ทั้งผุน
เนาะข่อยไว้
เชื่อกะเชื่อโพดดอกนะเจ้าเนาะ
บ่ฮู้แล้วว่าให้เลขขี่ขอบขอบทางก็ มาขอบขอบทาง
ขอบโพดเขาให้ขี่
โอ้
ขอบทางในขางเล่นทางนี่แม่บ่แม่นว่าให้ไปขี่บกป่าบกดง
ย เบิ่ง ว่าแม่นนักร้อง เสียงอีสานหมดเลยนี่
เชื่อกะเชื่อโพด
บ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้แล้วแน่ว่าข้างๆกับข้างๆติ